สวัสดีครับ ช่อง Captain Chanel วันนี้เราจะพามารีวิวการเล่นเป่าลูกโป่งครับ น้องกัปตันเป่าให้หน่อยให้ดูครับ
เฮ้ยเป่าเลยเป่าเลยมันมีฟอง
เป่าแล้วครับน้องกัปตันเป่าเลยครับ โอ้โห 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 พี่เปรมเป่าให้ครับ โอ้โห ฟองเต็มเลยครับนี่ ลอยเต็มเลย ลอยเต็มครับ น้องเชอแตมเป็นไงครับ
ต่อไปตาหนูนะ
โอ้ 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 โอ้
พี่ต้องไปตาหนูนะ
โอ้ เป่าเลยครับ เอาพี่เปรมเป่าครับ พี่เปรมเป่า โอ้โห ลอยไปหมดเลยครับ
เฮ้ยพี่ต้องตาหนูมั้งดิน้องเป่าเยอะแล้วนะ
เป่าเร็วเร็ว เป่า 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 นี่ครับผมกับ
มาพี่ตาตาพี่มั้ง
พี่ต้นครับ พี่ต้น พี่ต้นครับนี
ตาพี่มั้ง่
พี่ต้นครับ พี่ต้นครับพี่ต้นครับ
ตาพี่มั้งมา
พี่ต้นครับ
เอาค่ะพี่น้อง
ติดโควิดนะครับ
ทำ
อ่ะ
ระวังทั้งเราเอาครับ
ข้างข่าวมายังครับ เดี๋ยวข้างบนมีเครื่องบินนะครับ นู่นครับ เห็นไหมครับ ไกลๆนู่นครับ นู่นสีขาวๆ นู่น
เฮ้ยลองอุโมงค์
นี่ครับ น้องเชอแตมครับ
สวัสดีค่ะน้องชแตมสวัสดีค่ะกันค่ะ
วันนี้ สวัสดีค่ะ นี่ครับ วันนี้แต่งตัวดูชุดยีนครับ นี่
เก่งนะค่ะเต้นเลยค่ะ
เต้นโชว์นะครับ อย่าโดนช้อนแกงอ่ะ
ทำ
เติร์ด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  เติร์ดโดนช้อนแกงอ่ะ เติร์ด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 
เก่งค่ะเก่งค่ะ
เติร์ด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 
บาร์บี้ชักจู
Baby shark baby shark จืดจืด
บีชักจูจู
baby shark จืดจืดจืด
บีชักจูจู
baby shark
แอนมาชักจูจู
เอา ฟองหน่อย ฟองหน่อย เอาลูกโป่งหน่อย
เบบี้ชักจูจู
พูด
อะไรอะไม่ขอคุณมั้งขอมั้ง
นี่ครับ โอ้โห
ว่าไม่กี่เดือนไปก่อนเออ
โอ้โห โอ้โห
ช่องฉี่ยังไม่รู้เลย มึงก็ทำเฉพาะตรงนี้มันดีตรงที่มันเป็น
นี่ครับ ดูคุณแม่
วันนี้หาฟองเลยอ่ะขอมั่ง
คุณแม่ครับ ดูคุณแม่ หุย คุณแม่ซื้ออะไรมาให้
ว้า
อันนี้ค่ะพออันนี้ ขอมั่งพี่ต้น ขอมั่งอันนี้
คุณน้องจะเอาอะไรครับ น้องจะเอาอะไร
เอาอะไรคะ
เอาอะไรคะ
อะไรครับแม่
เอารถเมื่อกี้หนูบอกว่าหนูเอาของเล่นอันนั้นแล้วไงคะ
แกะแกะ แกะ แกะ
แกะอ๋อแบ่งกันช็อกโกแลตแบ่งกัน
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต นี่ครับ ช็อกโกแลต มารีวิวครับ นี่รส ดำมีช็อกโกแลต
แต่ของหนูมีท่อนะรถดำอะ รถดำหนูเอา
เดี๋ยวแม่แกะให้
ความไปแล้ว อันนี้ครับพอกับบันยินด้วย
โอเคได้ครับแบ่งกันครับ
โอ้โห
อันนี้ครับพอเอามือ
โอ้ย
เอาครับปลิวไปแล้ว
จับอันนี้
ไหน
แรงเต่าทองครับ
นะครับ
เปรมเก็บให้หน่อย
ขอนะ
เอามาเอามา
แมลงเต่าทองครับ
อุ้ยนั่น
ขอนะ
หล่นไปแล้วครับ
ขอ
ให้พี่เปรมอันหนึ่งครับพี่เปรมไปเลยครับ
ถ้ากินอันนึง
อืม
เฮ้ย
แมลงเต่าทองน้องโชว์กล้องเลยค่ะแมลงเต่าทอง
เอานะฮะโม
โอเค
เอา
ครับ
นี่แมลงเต่าทอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กด subscribe ด้วยนะครับ
วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ
เออ
สวัสดี
บ๊ายบายน้องการเก่ง
บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีครับ
ค่ะ
บ๊ายบายครับ
กัปตันบ๊ายบาย
bye bye.
โอเค